อันนี้ผมพูดตรงๆนะว่าวันแรกอะที่ได้เจอกันอะผมไม่รู้จักณิชาแต่ว่าพอได้ร่วมงานกันแล้วเนี่ยผมจะไม่ลืมเขาเลยครับ
โอ้โห
เขามาตรงเวลาตลอดเขารับผิดชอบกับบท มองโลกในแง่บวกผมคิดว่าเขาเป็นนางเอกทั้งในจอแล้วก็นอกจอนะครับ
โอ้โห
ไม่ว่าจะได้ร่วมงานด้วย หรือไม่ได้ร่วมงานด้วยต่อไปในอนาคตอ่ะผมจะเอาใจช่วยอยากให้เขาแบบ มีวันที่ดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักหรือว่าในเรื่องของการทำงานผมอยากให้ คนไทยได้รู้จักกับนางเอกคนนี้อยากให้คนรักณิชาเยอะๆ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
เขาพูดมาซะหล่อเลย
เออ
หนูก็ไม่รู้จะใช้คำพูดยังไงแต่ว่าเขาเป็นคนคนน่ารักแบบที่หนูพูดจริงๆเขาแบบจริงใจคิดอะไรก็พูดตรงๆคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายณิชามีเรื่องที่อยากขอร้องโตโน่บอกว่าตลอด เจ็ดแปด เดือนที่ผ่านมาไม่เคยขอ เลย
ขอให้พี่โน่ร้องเพลงแบบให้ฟังต่อหน้า
มีคนคนหนึ่งที่มันมีค่าจังเลย เอ่อเป็นกำลังใจให้ให้คนอย่างเราอยู่ ก็ขอบคุณมากที่ ที่มองเห็น
พลังงานดีๆอะค่ะ เป็นแบบ แหล่งพลังงานที่แบบเสียบไฟชาร์จแล้วมันก็มันก็มีพลังขึ้นมาได้ บางทีมีเรื่องอะไรที่
เวลาอยากกินสเต็กก็อืมพาไปกิน
เออ
ครับประโยชน์ของผมมีอยู่เท่านี้แหละครับ
เออ <laughs> ไม่ใช่
ครับเขาจะเอาแล้วก็ไปกิน พอไปกินถามว่าเอาเงินมาไหมโอ้ยลืมเอามาวันนี้ไม่พกตังค์มา
ไม่ใช่ โอ้โห
ครับส่วนใหญ่ก็จะ
นิสัยไม่ดีนะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเราครับส่วนใหญ่
อืมก็ สั้นๆง่ายๆว่าเป็นแหล่งพลังงานที่ดีค่ะอืม
อะไร
ครั้งแรกที่เจอ คือที่ผมจะจำเขาคือเวลาที่เขาถามว่าโตโน่เป็นไงบ้างครับ เหมือนเวลาที่ผม เหนื่อยครับหรือว่าเวลาที่เราเจอกับ เรื่องอะไรก็ตามเวลาที่เขาถามประโยคนี้มัน มันไม่เหมือนคนอื่นถาม
<laughs> โอเค
ครับ
เอ้า ทำไมหนูลืมสนามบอลไปได้
ใช่ครับ ครับเหมือนกับว่าเขาทำงานครับแล้วก็รู้ว่าผมแข่งบอลอยู่สนามนี้พอเขาทำงานเสร็จก็เลยอยากจะมาเชียร์ ครับก็เลยมามาเชียร์ที่สนามฟุตบอล
ถูกค่ะแต่มันหายไปจากหัวหนูได้ไงไม่รู้
ของขวัญชิ้นแรกที่โตโน่ซื้อให้ จริงๆไม่ได้ตั้งใจซื้อหรอกแต่เขามายึดไปชุด
ไม่สิเอาต้องเอาที่ตั้งใจซื้อให้หรือเปล่า อะไรอ่ะ
จริงๆก็ตั้งใจนะ ตอบไม่ได้ก็แพ้ไป
เอา
ครับ
เอาเมื่อกี้ณิชาก็เขียนถูกแล้วอ่ะ ชุดชุดหมีอ่ะ
อ้าว
ผิดทั้งคู่ <laughs> เออใช่ อันเนี้ยแรกกว่า
ไม่ไม่ไม่อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
แต่อันเนี้ยไม่ได้ตั้งใจซื้อเขา ณิชายึด ณิชาใช่ เนี่ยเราแพ้ทั้งคู่ข้อนี้ไม่นับคะแนน แม่
เออเขียนคำว่าปอกไม่เป็นอ่ะ มีรอลิงไหม ก็วันเกิดผมครับ
เออ อืมเราเห็นเราไม่รู้จะให้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเห็นเขาไม่ค่อยได้นอน แบบว่าทำงานเยอะ <laughs> ก็เลยซื้อหมอนแล้วก็เออซื้อปลอกหมอนกับหมอนไปให้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เย้ คือไปทำงานค่ะแต่ว่ามันมีเวลาให้เดินเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นครั้งแรกที่หนูโดนแก๊สน้ำตาค่ะ
คือที่ที่พักของทีมเรานะครับมันอยู่หลัง หลัง ทำเนียบของประธานาธิบดีตอนที่เดินทางไปแท็กซี่บอกว่าคุณไม่ต้องห่วงที่ที่คุณอยู่คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดในฝรั่งเศสเพราะว่าคุณอยู่หลังบ้านของประธานาธิบดีแต่สรุปคือเสาร์อาทิตย์นั้นน่ะผู้ประท้วงเข้ามาประท้วงนายกของฝรั่งเศสครับแล้วทำให้พวกเรา เข้าเข้าไปที่พักไม่ได้เราอะไปถ่ายงานกันมาพอจะกลับเข้าที่พัก
หาทางเข้าไม่ได้
ตำรวจเขาเขาล้อมครับแล้วก็มีแก๊สน้ำตามีอะไร
แล้ว
แล้วผมก็พาณิชาวิ่งหนี
<laughs> คือเป็นประสบการณ์ที่หนูคิดว่าหนูจะไม่เจอที่ไหนอีกแล้วอ่ะ
ครับแต่ก็เป็นภาพที่น่ารักดีนะครับเขาวิ่งไปแล้วก็หัวเราะแต่ร้องไห้นะครับคือว่าน้ำตาเขาไหลน้ำตาเขาแบบโตโน่โตโน่ณิชาแสบตาโตโน่ณิชาแล้วก็มีเรื่องที่หนักกว่านั้นครับ
มันแสบ แสบตา <laughs> ไม่รู้
ต่อจากนั้น
อันนี้ห้ามเล่า โน่จะเล่าอะไรอ่ะ
อ๋อไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
คือในระหว่างที่ผมวิ่งหนีกันนะครับ
ไม่ได้
ณิชาปวดท้อง เข้าห้องน้ำ
แล้ววันนั้นน่ะจะบอกว่าร้านมันปิดหมดเลยค่ะคือ
ใช่ครับ
คือถ้าเรากลับเข้าโรงแรมไม่ได้สักทีก็คือจะไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยอ่ะ
ครับ สุดท้ายคือแบบหน้าเขาซีดครับ ผมก็พาเข้าไปเจอร้านอะไรก็เลยเข้าแล้วก็แกล้งมันเป็นไปสั่งไอติม เอามากินครับฝรั่งคนขายเขาก็มองแบบแปลกๆเพราะว่าเหมือนกับทำไม ไอติมแค่เล็กๆอันเดียวเนี่ยผมนั่งนาน
นั่งนะ
<laughs> จริงๆผม ผมรอเขาครับ
เรื่องนี้ไม่มีใครเคยรู้ที่ไหนเลยอ่ะ อะไรอ่ะ
ถูกไหม
ไม่ถูก
คือผมอธิบายว่าปกติผมเป็นคนที่ทานอาหาร ฝรั่งไม่เป็นนะครับคือ เวลาผมไปกินสเต็กใช่ไหมครับผมจะต้องขอซอสพริกกับซอสมะเขือเทศเขาเป็นคนเปิดโลกผมครับว่ามันมีสเต็กที่ไม่ต้องขอซอสพริกซอสมะเขือเทศ เขาพาผมไปกินร้านนี้ครับแล้วก็ได้รู้ว่าเฮ้ย เนื้อเฉยๆมันก็อร่อยไม่ต้องใช้ซอสพริกซอสมะเขือเทศครับ
ใช่ จริงๆเนื้อมันควรจะกินกับแบบซอส pepper หรือว่าแบบซอสครีมเห็ดหรืออะไรเงี้ย
คือบ้านผมมันไม่มีซอส pepper ครับ ครับผม
<laughs> ก็เลยพาลองพาไปกินร้านนี้เพราะว่าสำหรับณิชาเองอ่ะแค่ที่ให้ที่เขาให้มาเป็นซอสของเขาอ่ะก็คือจบแล้ว
ครับ